Kick.
พามาเบิ่งหลังบ้านว่าผมสิเฮ็ดหยังครับ สิมานึ่งข้าว นึ่งข้าวไว้กินตอนแลง นี่ครับ นึ่งหลายคนอยู่เดะนี่ ไว้กินหลายคนเด้อ สี่คนนี่ล่ะ หานึ่งเมื่อกี้เนี่ย อียังบ่สุกดอก มันบ่ได้ขึ้นได้ซ้ำ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง หน้าตาไว้นี่ล่ะ มีข้าวเย็นหน่อยหนึ่ง มานี่เข้ามาประมาณ บ่ายสอง ผมนึ่งสี่โมง สี่โมง สี่โมงครึ่ง ก็สุกแล้ว เต็มม้วยได้เนี่ย มันนี่หน่อยๆนะ ถ้วยน้อยนี่ล่ะ สี่ถ้วยพุ่นนะ กินสี่คนพุ่นละ ลางมื้อก็สามลางมื้อก็สอง แล้วแต่ บางคนเขาก็บ่กินบางคนก็บ่อยากมากินสองคนสามคน ก็ปิดไว้ซะก่อนเนาะ นี่สุกแล้วครับ สายปะเนี่ย ใส่กินสองติ๊บละเต็มติ๊บ ครึ่งชั่วโมง บ่แม่นดอกครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกือบสี่สิบนาทีพุ่นน่ะ มันหลายโพดเต็มมวย เลยนานสุกปกติครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้ว สายเข้านะ สายเข้าแล้วก็สิไปตลาดเนี่ย หาซื้อเครื่องมาแกงหน่อไม้ แล้วละ ติ๊บหนึ่งพุ่นเนาะ ติ๊บนี่ยังบ่เต็มเด้อ ติ๊บน้อย ข้าวเดียวก็เต็ม ได้ติ๊บหนึ่งแล้วนะ อันติ๊บเนี่ย ติ๊บที่สองอ่ะ วันนี้คือ คือหลายอยู่ เต็มแล้วเต็มเนี่ย สองติ๊บเนาะ ว่ามาเข้าหลายหรือคือบ่หลายวะ สองติ๊บละ พอละ อีกสองติ๊บเลยมันนะ แล้วละเรียกเป็นละมือเดี๋ยวจะออกไปตลาด จะออกไปตลาดได้มั้ยเนี่ย ต้มหน่อไม้ไว้ ไปซื้อของแกงหน่อไม้นะครับไปตลาดก่อน อุจจาระปิดจมูกเลย ยังไม่กล้าบ่ให้ซื้อของ มาจากตลาดแล้ว จำขเบื่อแล้วกันนะ ใส่แกงหน่อไม้ จักเข้าห้องมายังยังก็พาตำก็ตำให้มันนวลไปจัก แหลกเลยล่ะเนี่ย ตำตะโดนเลย เครื่องแกงหน่อไม้ก็มีนี่เราไปซื้อมาจากตลาด ให้กระตันหมกบวบ ผักคะไผ่ตู มีสองอย่างสามอย่างหรอก็มีหมูพร้อม หมูมาใส่เมือด ให้มันแซ่บ ไม่ว่าเฮ็ดกระตันนะเนาะ เฮ็ดหูหนูล่ะ ก็มีจำนี้ล่ะ สิลงหม้อแล้วบัดนะ ใส่ผักบวบแล้ว ใส่ผักอีตูเลย ใส่ผักอีตู ใส่ผักคะ นี่ใส่ลงไป จังหน่อยก็สุกแล้วเนี่ยสุกแล้ว สิได้กินแล้วนะ สิแซ่บนะ อันนี้ว่าสำเร็จแล้วครับอันนี้ว่าสุกแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วครับ แซ่บ ชิมเบิ่งแซ่บขนาด ฝีมือ ทำเอง คำอยากแซ่บก็ ใส่ ใส่ผงชูรสหลายๆใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ที่ลองไปกินแล้วบัดนี้ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วครับ